ครับผมครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุคนครับผมสวัสดีทางช่องทองศรี YouTube ครับผมออกมาทันพอดีตอนแวะเข้ามาทางโรงเรียนครับพี่น้อง กระบวนกีฬาซีเกเอ้ยกระบวนกีฬาเกบ้านสิงห์เกมครับผม ครับมาให้พี่น้องมาดูกระบวนในนักกีฬา นำโดยวงดุริยางค์โรงเรียนบ้าน สิงห์อนุสรณ์ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม นำโดยโรงเรียนบ้านสิงห์อนุสรณ์ ตามด้วยคณะอบตครับพี่น้องคณะอบตครับผม อบตบ้านสิงห์ครับผม อบตบ้านสิงห์ บ้านสิงห์เกมครับผมบ้านสิงห์เกมกีฬาบ้านสิงห์เกมครับผม คณะอบตบ้านสิงห์ ทำด้วยอสมบ้านสิงห์ครับผม หมู่หนึ่งครับหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งบ้านหนองดุมครับผมหมู่หนึ่งบ้านหนองดุมนักกีฬาหมู่หนึ่งครับ นักกีฬาหมู่หนึ่งบ้านหนองดุม <laughs> หมู่หนึ่งบ้านหนองดุม วันนี้14หมู่ครับ หมู่ห้าบ้านหนองตาชีโอ้ หนองตาชีนี่ส่งนักกีฬา หมู่เจ็ดครับหนองบัวราย
นางงามหนองกงได้แก่ เจ๊ป้า
บ้านหนองจันแดงครับบ้านหนองทยิงหมู่10ยิงหมู่10ครับผม หมู่11บ้านหนองโคลน
เดินไม่ช่วยกันเดิน
บ้านหนองม่วงครับหมู่12บ้านหนองม่วงหมู่12หมู่13พร้อม หมู่14โพทอง ขบวนนักกีฬาครับผม เข้าสนามโรงเรียน บ้านสิงห์อนุสรณ์ครับผม เดินไวจริงเนาะ เอาพี่น้อง ปิ้ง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  ปิ้ง ปิ้ง
เดี๋ยวถามแม่พาว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เข้าโรงเรียนนะครับพี่น้อง เข้าโรงเรียนสนามโรงเรียนแล้ว ท่านสบต ครับผมครับ หน้าโรงเรียนนะครับพี่น้อง ใครอะใครฮะใครเนี่ย
ไม่มีแรงเลย
บรรยากาศ ขบวน นักกีฬาครับผม บ้านสิงห์เกมครั้งที่25ครับพี่น้อง สิงห์เกมวันนี้ก็ มาหลายอันนี้อยู่ ตอนนี้นักกีฬากำลังจะเข้าสนามหน้าโรงเรียนครับผมหน้าโรงเรียน บ้านสิงห์อนุสรณ์ครับผม
ไม่ใช่กันนะ ก็ไม่ปาก ไม่มา เราจะไปไงนะ
ครับผม